ประถมบันเทิงศิลป์ ศิลปินขอนแก่น มาแล้วเด้อแฟนๆเอาบ่แคน
ระเบิดความมัน ความยิ่งใหญ่ ความอลังการ ความม่วนซื่นเกินพิกัด ค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามลานมัน อำเภอส่องดาว พบกับคอนเสิร์ตหมอลำจากเมืองเสียงแคนดอกคูณ กับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น มาตรฐานวงใหญ่ หมอลำหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย หมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์
เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งไปถึงคนเคยเคียงใจหลายปีแล้วที่เฮาต้องห่างกันไกลใจสองใจบ่ได้ห่วมเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายใบน้อยหากเลื่อนลอยจดหมาย
อังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามลานมัน อำเภอส่องดาว ประถม บันเทิงศิลป์ นำทีมงานโดย ดาบสอ สันติบุญถม พร้อมทีมงานพระเอกหนุ่มหล่อมากมาย โก้ธวัชชัย ต้นตระการ แต้มศรีอนุไทย เบนมารุต และทีมงานนางเอกน้อยใหญ่ ยูริพรทิตา แพรวาพรพิมล น้ำเพชรอุทุมพร เหมียวปิยนุช พร้อมสุดยอดตลกแนวหน้าของเมืองอีสาน ทีมงานตลกใหญ่ลุย เพิ่งตอดปวด แซบซกเล็กดักแด้ร้อยชุด ประถมบันเทิงศิลป์กับผลงานการแสดงฤดูกาลใหม่ พร้อมด้วยนักแสดงคุณภาพ นักดนตรี น้องนางหางเครื่องล้นเวทีมากกว่า สองร้อย ชีวิตกับประถมบันเทิงศิลป์ขนเพลงดีเพลงดังมานำเสนอเต็มวงเต็มโชว์ชุดใหญ่
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีน้ำเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญา ผมส่องมองหาเจ้าคงบ่มาฟัง อะไร
เวทีทันสมัยไฮเทค ระบบแสง สี เสียงอลังการงานโชว์ ตื่นเต้นสุดเร้าใจกับการแสดงร่วมสมัย สืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานกับหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ มั่งกันสอดแจ้งจางปาง
คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องแท้จริงแค่ไหนข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา ลายอย่างก็เมื่อไม่นานน้องไปเจียนออกมา
อย่าลืมเด้อพี่น้อง ค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มวนซืนโฮเซลไปกับหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ ณ สนามลานมั่น อำเภอส่องดาว เอฟซี ปฐม สายฟ้อน สายเต้น สายเด้งสายเด้าพลาดบ่ได้ ป๋าอำนาจผ้าหมาน รับประกันความมวลซืนเด้อพี่น้อง
ได้รับว่าเย็นน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานัดสบตาเวลาเหงาใจเนิ่นนานเท่าไรจำได้ไหมที่เฮาคบกันก็ยังยืนยันบอกแม่พันแม่ผ่านวันคืนบอกเคยมีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวันอย่ากังวลแม้กับคนฝาก